จงอย่าสนใจในรูป อย่าสนใจในในร่างกาย อย่าสนใจในนาม ก็คือความคิดมโนภาพ อารมณ์อาการรู้สัญญาทั้งหลายเนี่ย เสียงที่พระอาจารย์พูดอยู่นี้ก็ด้วยนะ นี่คือความคิดนะ มันเป็นอาการกระเพื่อมนะ สิ่งเหล่านี้จงอย่าสนใจมัน อย่ายึดในมัน เพราะมันไม่ได้มีตัวมีตน นี่แหละที่พระพุทธเจ้าบอกว่ามันเป็นอนัตตา รูปธาตุนามธาตุเนี้ยมันเป็นอนัตตา ผู้ใดเห็นธรรมนี้ผู้นั้นเห็นพระตถาคต เพราะพระพุทธเจ้าก็คือธรรมธาตุอันว่างเปล่าใส บริสุทธิ์ อันเป็นต้นธาตุนี้แหละ จะว่าไปแล้วนี่ จิตเดิม ธาตุดั้งเดิมของพวกเรานี้นี่แหละ คือทุกอย่างเลย พวกเราคือธาตุตัวนี้แหละ นี่ขอยืมภาษามาพูดกับมนุษย์นะ ว่าพวกเราคือธาตุตัวนี้ แต่เสียงที่พระอาจารย์อ้าปากพูดอยู่นี้ มันไม่ได้มีอยู่จริงนะ อุปมาให้ชัดขึ้นมาอีกหน่อย ธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์อันเป็นต้นธาตุนี้เป็นธาตุดั้งเดิม ก่อนจะมีทุกสรรพสิ่งเลยนะ ก่อนจะมีทั้งรูปธาตุและนามธาตุ มีแต่ความว่างเปล่าใสๆ มันมีอยู่แค่นี้ มันไม่มีจักรวาล ไม่มีดวงดาว ไม่มีอะไรเลย
ธรรมะเพื่อการตื่นรู้ พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ แอดปัญญาเก้า